หลายๆคนที่เขาเดินขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้แล้วเขาบอกว่า ขอบคุณบอสพอนะ ที่เป็นต้นเหตุ
ผมเชื่อว่าคนที่ดูข่าว เขาจะเชื่อว่าคนไหนพูดจริงคนไหนพูดเท็จ คนไหนพยายามสร้างภาพ
ที่ทำให้เขา มีวันนี้ได้
เห็นร่างของน้องทันทีเลยใช่ไหมคะ
ที่ทำให้เขา ลืมตาอ้าปากได้
ส่วนพี่โอม จากที่เป็นคนร่าเริง
ที่ทำให้เขาเลี้ยงแม่ ที่ทำให้เขาเลี้ยงพ่อ ที่ทำให้เขาดูแลครอบครัวเขาได้เป็นอย่างดีในวันนี้ วินาทีแบบนี้ต่างหากครับ ที่ผมโคตรมีความสุขเลย ที่ต่อให้อะไรมันก็ซื้อไม่ได้ และผมอยากจะบอกเขาว่า นี่แหละคือวินาทีที่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า มันจะต้องมีเราคือคนต่อไปที่ขึ้นมายืนตรงนี้
อย่าต่อยครับอย่าต่อยครับอย่าทำร้ายครับ
ในฐานะของคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่จะดูแลครอบครัวตัวเองได้เป็นอย่างดี มันไม่สำคัญหรอกครับ อดีตที่ผ่านมามันจะเป็นยังไง
ไอ้เจ้าที่
ก็ผมเองมันยังแค่ลูกกรรมกรก่อสร้างเลย
ผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไว้ตัวทัน
ตอนนี้พี่ แต่ไม่เห็นผู้ต้องสงสัยนะ แต่เห็นร่างของน้องทันทีเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ก็ยังลืมตาอ้าปากได้ เป็นแบบอย่างในชีวิตให้กับใครหลายๆคนได้บ้าง
เชื่อว่ามีคนกระทำน้องใช่ไหมพี่ตอนนี้
มันไม่มีเหตุผลหรอกครับ
ไม่
ที่ทำไมคนอย่างเราอ่ะ
น้องไม่น่าจะเดินมาถึงเนาะ
จะประสบความสำเร็จบ้างไม่ได้ คุณลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูสิครับ นี่อาจจะเป็นวินาทีที่หัวใจคุณเรียกร้องที่สุดก็ได้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิตก็ได้ แล้ววันนี้คุณได้เจอแล้วครับ และผมอยากจะบอกว่านับจากวินาทีนี้นะครับ คุณจะไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป เพราะผมจะจับมือคุณไว้แล้วพาคุณไปสำเร็จด้วยกันครับ
เสียใจมากก็ไม่คิดว่าจะทำน้องแบบนี้นะ
อืม
ที่ไปด้วยกันไปด้วยกันเนาะจะลองเนาะไปสาบานตรงไหนก็บอกลุงไม่ได้ทำลุงไม่ได้ทำนะแล้วทำไมทำแบบนี้ใส่น้องล่ะ
เหมือนที่ผ่านมาโดนหลอกโดนโกหกเลยไหมฮะ
ใช่ถามยายลองที่พวกเราไปด้วยตลอดทุกครั้งไปไหนก็ไปไปสาบานตรงไหนก็ไปเนาะยายลอง เขาก็พูดนะว่าไม่เคยทำไม่เคยทำใส่น้องสาบานแบบไหนก็สาบานเขาบอก
ผลที่ออกมาเนี่ยเป็นไปตามที่ทางครอบครัวหรือว่าใครคิดกันไว้ไหมฮะ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเขาไง
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมครับอย่า ปล่อยครับมือท่านปล่อยด้วย ขออนุญาตครับปล่อยด้วยครับ